ดื้อจะใช้ที่ชาร์จพกพาชาร์จ EV เป็นประจำ EP 5 ถ้าจะทำระบบให้ปลอดภัยขนาดนี้ใช้งบเท่าไหร่ หรือจริงๆ ติด wall charge คุ้มกว่า อยากรู้เดี๋ยวพี่บูมจัดให้ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ อยู่กับบูมในช่อง T3B ครับ และนี่ก็คือช่วง T3B DIY งานช่างง่ายๆ ที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านครับ ทุกคนครับตั้งแต่ผมซื้อรถคันนี้มานะ ผมก็ใช้ที่ชาร์จพกพาที่เขาแถมมากับรถเนี่ยแหละชาร์จรถตลอดเลย ซึ่งตอนแรกก็ไปดูข้อมูลมานะครับว่าที่ชาร์จพกพาเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับการใช้ทุกวัน แต่พอไปดูเหตุผลต่างๆ ที่เขาบอกมาว่าทำไมใช้ไม่ได้เนี่ยส่วนใหญ่ปัญหาไม่ได้มาจากเครื่องชาร์จครับแต่มาจากระบบไฟในบ้านเรา ถ้าใครติดตามมาตั้งแต่ EP แรกอาจจะรู้ว่าผมพูดถึงวิธีการใช้งานอย่างปลอดภัย รวมถึงการปรับปรุงระบบในบ้านให้เหมาะสมกับการใช้ที่ชาร์จแบบนี้แล้ว ซึ่งตัวที่ชาร์จเองผู้ผลิตเขาก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าห้ามเราใช้ชาร์จเป็นประจำหรือห้ามชาร์จนานเกินเท่าไหร่ แต่เขาได้ระบุในเรื่องของอุณหภูมิที่ต้องใช้งานไว้ครับ รายละเอียดผมจะไม่พูดเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูรายละเอียดในคลิปก่อนหน้าได้เลย ซึ่งปัญหาทั้งหมดนะครับที่หลายคนกังวลเกี่ยวกับการใช้ที่ชาร์จพกพาหรือที่ชาร์จฉุกเฉินเนี่ยผมก็ได้แก้ไขไว้หมดแล้ว วันนี้ผมจะมาสรุปค่าใช้จ่ายนะครับว่าถ้าเราเอาที่ชาร์จพกพาแบบนี้แหละ เอามาชาร์จรถที่บ้านแล้วบ้านของเราอ่ะระบบไฟยังไม่ดีเพียงพอต้องแก้ไขระบบไฟด้วย เราจะต้องมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการซื้ออุปกรณ์มาทำงบประมาณเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเราลองไปเปรียบเทียบดูนะว่าถ้าเราต้องซื้อ wall charge แล้วให้ช่างมาติดตั้งและทำระบบให้เราต้องใช้เงินเท่าไหร่ แล้วอย่าเพิ่งดราม่านะ ผมไม่ได้บอกว่าที่ชาร์จพกพาเนี่ยมันดีกว่า wall charge แค่จะบอกว่าคนที่เพิ่งซื้อรถ EV มา แล้วเขาไม่ได้แถม wall charge เนี่ยทำระบบให้เหมาะกับที่ชาร์จพกพา มันก็พอใช้ได้ครับ
การตรวจเช็คสายไฟภายนอกอาคารผมจะไม่พูดถึงแล้วนะครับ ผมขอเริ่มต้นจากตู้คอน sumer เลย ในตู้คอน sumer เพื่อนๆจะต้องมีลูก circuit ขนาด 16 แอมป์เหลืออยู่ สายไฟที่เดินมาถึงจุดชาร์จเนี่ยเราจะใช้สายไฟ VAF ขั้นต่ำคือขนาด2คูณ2.5 นะครับ ราคาเมตรละ 20 บาท แต่อย่างในคลิปวิดีโอผมใช้ขนาด2คูณ4ราคาเมตรละ 27 บาท ซึ่งผมใช้ทั้งหมดเนี่ย 10 เมตร เป็นเงิน 270 บาทครับ แล้วก็ใช้กิ๊บล็อกสายไฟ 1 กล่องราคา 25 บาท ส่วนจุดที่เสียบปลั๊กชาร์จเนี่ยผมซื้อตัวกล่องแบบนี้มานะครับ จะเป็นกล่องที่เขาประกอบมาสำเร็จรูปเลย มาพร้อมเบรกเกอร์ RCBO กันไฟดูดไฟรั่วไฟช็อตไฟเกินครับ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆไปดูในร้านขายเนี่ยเขาจะมีตัวเลือกให้เราเป็นเบรกเกอร์ RCCB ด้วย ตัวนั้นจะเป็นฟังก์ชันกันไฟรั่วอย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆก็พิจารณาตามความเหมาะสมแล้วกันนะ ในเซตนี้เต้ารับ 10 แอมป์จะเป็น 2 ขานะครับ ส่วนเต้ารับ power จะเป็น 32 แอมป์ตู้นี้ที่ผมซื้อมาราคา 1,990 บาทครับ จริงๆเขามี option อื่นเป็นตัวเลือกอีกนะครับ เพื่อนๆลองไปดูแล้วกันนะครับว่าต้องใช้อะไรบ้าง ปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยกับเครื่องชาร์จ EV พกพา ก็คือเวลาที่เราชาร์จนานแล้ว ตัวหัวปลั๊กเนี่ยไหม้แล้วก็ละลายได้ครับ ดังนั้นผมก็เลยเปลี่ยนหัวปลั๊กเป็นหัวปลั๊ก power หัวปลั๊กราคา 72 บาทครับ แต่ระวังเพื่อนๆอย่าซื้อผิดนะครับ เพราะว่าปลั๊ก power เนี่ย ถ้าเป็นขนาด 32 แอมป์ต้องซื้อหัวปลั๊ก 32 แอมป์ถ้าไปซื้อ 16 แอมป์มาเนี่ย มันจะใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับสำหรับการย้ำสายไฟผมอยากให้เพื่อนใช้อุปกรณ์แบบนี้นะครับ จะทำให้การต่อสายไฟเข้าอุปกรณ์ของเราเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นครับ ทั้งชุดแบบนี้ราคา 170 บาทครับ บ้านเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีแท่งกราวหรือว่าสายดินอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็ซื้อมาตอกเพิ่มนะครับ ราคาประมาณ 200 บาท ถ้าเรามองแค่ความปลอดภัยของระบบสายไฟอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เพื่อนๆเป็นคนที่ชาร์จรถไม่ได้นานเกิน 6 หรือ 9 ชั่วโมงเนี่ย คือพูดง่ายๆครับ ชาร์จแล้วตัวเครื่องไม่ร้อนเกิน 50 องศาเนี่ย ก็ทำแค่นี้จบเลยครับ ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้จะอยู่ที่ 2,727 บาทครับ อันนี้คือรวมของรวมอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วสำหรับเพื่อนๆที่ชาร์จนานไม่อยากกังวลปัญหาเรื่องความร้อนไม่อยากสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกและชักปลั๊ก ผมก็เพิ่มเติมระบบพัดลมลดความร้อนโดยการติดตั้งเซ็นเซอร์เพื่อวัดอุณหภูมิ เพิ่มเข้าไปนะครับในการทดสอบการใช้งานผ่านไป 16 ชั่วโมง ก็สามารถลดความร้อนได้จริง ๆ ตัวนี้เป็นพัดลมไฟฟ้า 220 โวลต์นะครับขนาดประมาณ 10 เซนนะราคาอยู่ที่ 100 บาทครับส่วนตัวเซ็นเซอร์ผมเลือกแบบที่ต่อแอปพลิเคชันได้ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับราคา 330 บาทครับและสุดท้ายผมเพิ่มเติมมัลติมิเตอร์เข้าไปนะครับตัวนี้จะใช้ควบคุมระยะเวลาในการชาร์จ แล้วก็กระแสไฟในการชาร์จนะครับซึ่งเราสามารถตั้งค่าต่างๆ ได้ผ่านแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ ตัวนี้จะมีส่วนช่วยเพื่อวัดค่าการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ขณะที่ชาร์จให้เรารู้ แล้วก็แจ้งเตือนเมื่อเกิดอันตราย รวมถึงเป็นตัวตัดระบบการทำงานเมื่อค่าที่เราตั้งไว้เกินกำหนดครับ และค่าเหล่านี้นะครับจะทำให้เรารู้ปริมาณการใช้ไฟรวมถึงคำนวณค่าไฟได้ง่ายขึ้นด้วยครับ รุ่นที่ผมซื้อเป็นแบบมี Wi-Fi นะครับราคา 260 บาท ส่วนตัวตู้ที่ผมเอามาทำที่ยึดตรงนี้มันเป็นของที่เหลืออยู่ในบ้านนะครับเพื่อนๆไม่ต้องใช้ตู้คอน sumer แบบนี้ก็ได้ สามารถใช้แผ่นไม้หรืออุปกรณ์อื่นๆมา DIY ติดตั้งก็ได้ครับ ส่วนตัวแขวนที่ชาร์จเนี่ยผมก็ซื้อมาราคา 160 บาทครับ สรุปผมใช้เงินกับอุปกรณ์ทั้งหมดไป 3,577 บาทครับ
สำหรับราคานี้ผมก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจแล้วกันนะว่าเราจะใช้ที่ชาร์จพกพาไปก่อน และอนาคตอาจจะติด wall charge ก็ได้ถ้ามันจำเป็น บางคนอาจจะเหมือนผมก็ได้นะ ไม่ได้ใช้รถเยอะนะครับ ใช้รถแค่แบตเตอรี่ลดไปวันละ 10%แบบนี้ที่ชาร์จพกพามันก็อาจจะตอบโจทย์การใช้งานมากกว่า อย่างบ้านผมอ่ะ4 วันนะครับชาร์จครั้งหนึ่งแล้วก็ชาร์จครั้งหนึ่งประมาณ 9 ถึง 12 ชั่วโมง อันนี้ผมก็จะไปเปรียบเทียบกับราคานะครับผมต้องบอกก่อนว่าการติดตั้ง wall charge มันมีหลายราคา มันมีทั้งผู้ติดตั้งเอกชน มันมีทั้งซื้อออนไลน์มาจ้างช่างติดเอง ส่วนที่แตกต่างกันมันอาจจะเป็นราคาของตัว wall charge แล้วก็ราคาค่าช่าง แต่ด้วย standard นะครับสำหรับคนที่ซื้อ ora good cat ทางศูนย์บริการเขาจะเสนอการติดตั้ง wall charge เพิ่มเติมในแพ็กเกจไปนะครับประมาณ 30,000 บาท ซึ่ง 30,000 บาททางศูนย์บริการเขาจะแจ้งเรานะว่าเราจะได้รับการ service เปลี่ยนถ่ายต่างๆ ที่เข้าไปในศูนย์นะครับฟรีตลอด 4 ปี ซึ่งผมไปดูค่าใช้จ่ายในการ service 4 ปีของ ora good cat แล้วอ่ะ มันก็อยู่ประมาณ 9,000 ปลายๆนะประมาณ 10,000 เพราะฉะนั้นแปลว่าการติดตั้ง wall charge ของ ora good cat เนี่ยงบประมาณอยู่ที่ 20,000 ครับ ซึ่งถ้าเราเห็นในท้องตลาดเนาะก็จะมีตัว wall charge นะครับที่ขายออนไลน์ตามอินเทอร์เน็ตนะราคาตั้งแต่ประมาณสัก 7,000 นะครับถึง 30,000 บางอันก็รวมติดตั้ง บางอันก็ไม่รวมติดตั้ง
ผมก็พยายามไปดูข้อมูลมานะครับ ผมคิดว่าที่ชาร์จของ ora good cat เนี่ยก็คือที่ชาร์จของเจอตาตัวนี้ครับ ราคาขายเครื่องเปล่าเนี่ยอยู่ที่ 14,500 ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นราคาพร้อมติดตั้งเนี่ยก็จะอยู่ที่ 24,500 ครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆจะต้องซื้อและจ้างช่างติดตั้งนะครับ การติด wall charge แบบที่ศูนย์แนะนำมาเนี่ยก็จะประหยัดเงินเพื่อนๆมากกว่าครับ
ราคามันก็เทียบกันประมาณนี้นะ น่าจะเป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆตัดสินใจนะครับว่าในการซื้อรถออกมานะครับเขาแถมที่ชาร์จพกพามา เราจะใช้ที่ชาร์จพกพาให้เป็นประโยชน์ หรือเราจะเอาที่ชาร์จพกพาติดไว้ท้ายรถเฉยๆ แล้วก็ไปจ่ายตังค์เพิ่มเพื่อซื้อ wall charge แต่เราก็ต้องบอกก่อนนะว่าการติด wall charge อ่ะสิ่งที่เพื่อนๆจะได้มาคือมีช่างมาตรฐานมาติดตั้งให้ที่บ้าน ดูแลเรื่องความปลอดภัยสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มี skill หรือว่าไม่มีช่างมาเดินสายไฟ ตรงนั้นก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่า หรือบางคนเนี่ยใช้รถเดินทางไกลวันหนึ่งหลายกิโลนะครับกลับมาเนี่ยการชาร์จแค่ 6 ชั่วโมงหรือ 9 ชั่วโมงหรือ 12 ชั่วโมงเนี่ยมันไม่เพียงพอ อันเนี้ยแปลว่าเพื่อนๆจะต้องซื้อ wall charge ครับแล้วก็มีอีกอันหนึงที่หลายคนไปถามมานะครับว่าผมเอาที่ชาร์จพกพาไปติดผนังแบบนั้นแล้ว แล้วเวลาเดินทางไกลเกิดฉุกเฉิน จะเอาที่ชาร์จที่ไหน คือจะบอกว่าที่ชาร์จตัวนั้นน่ะเราทำเป็นหัวปลั๊ก power ไว้ถูกป่ะเราก็แค่เอาหัวปลั๊ก power ตัวเมียมาแปลง แล้วก็ทำสายให้มันเป็นตัวผู้แบบปลั๊กธรรมดา ก็กลับไปใช้ฉุกเฉินได้เหมือนเดิมแล้วครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะ ผมใช้รถในเมืองครับ ผมไม่ได้เดินทางไปต่างจังหวัด ก่อนเดินทางก็ชาร์จไปให้เต็ม 100%ครับ ระหว่างเดินทางก็ใช้วิธีชาร์จ DC ตามปั๊ม ณ ปัจจุบันยังคงไม่มีโปรเจกต์ที่จะเอารถคันนี้ไปในจุดที่ไม่มีที่ชาร์จ EV ไอ้เรื่องแบบเอาไปขึ้นเขาเข้าแคมป์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอใช้ไปสักพักก่อนนะ และสุดท้ายแล้วก็คลิปวิดีโอนี้น่าจะเป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายที่เกี่ยวกับเครื่องชาร์จ EV ละ การทำระบบไฟในบ้านนะคนที่ทำ DIY ได้อะอาจจะไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แต่เพื่อนๆจะต้องระวังในเรื่องของความเสี่ยงในการทำงาน เช่นการเลือกซื้อขนาดสายไฟ การเลือกอุปกรณ์การเดินสายไฟ และต้องระวังไฟช็อตไฟดูดขณะที่ทำงานด้วย ซึ่งตรงนี้ทั้งหมดถ้าเพื่อนๆเข้าใจเพื่อนๆก็สามารถทำเองได้ครับ แล้วก็การติดตั้งที่ชาร์จพกพาแบบนี้กลับบ้านไปแล้วนะครับ อนาคตเราอยากจะเปลี่ยนนะครับ หรืออยากจะเพิ่มเติมมาติดตั้งเป็น wall charge เราก็สามารถทำได้ แค่เปลี่ยนเอา wall charge มาติดตั้งตำแหน่งตรงนั้นแทนเท่านั้นเองนะครับ
และอย่าลืมนะครับหากเครื่องชาร์จของเราใช้กระแสไฟเยอะขึ้น ต้องมาเปลี่ยนลูก circuit ให้เหมาะสมด้วยครับ
เอาเป็นว่าสุดท้ายก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนแล้วกันนะครับ และเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ ผมจะใช้โครงบ้านน็อกดาวน์สำเร็จรูปในการทำโรงจอดรถทำไม่เหมือนชาวบ้านอีกแล้ว ใครอยากดูก็
รอติดตามชมเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวขอบทหน้าฝนก่อนนะ และขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด 800,000 Subscribe อย่าลืมติดตามใน TikTok Line พี่ยอดแล้วก็ Facebook Fanpage รวมถึง Lemon 8ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย